วันนี้เจอทีมงานเราที่ไหนนะครับ เข้ามาเดินคุยเข้ามาสอบถามเข้ามาสัมผัสความแรงกันได้นะครับ อยากได้เดี๋ยวนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ติดตั้งกี่วันสอบถามช่างแม็กได้เลยนะครับผม งบมากงบน้อยขอให้บอกครับเดี๋ยวทางเสี่ยแม็กเราจัดให้เลยครับผม นี่เลยครับผู้นำเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์ต้องทีมงานแม็กออโต้พิษโลกเท่านั้นครับ